สวัสดีครับ และกลับมาพบกับ History plus AI นะครับ episode สอง สำหรับเราในวันนี้นะฮะ แฟนๆ ฟื้นฝอยหาตะเข็บ นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพจของเราด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Spartacus นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ดูซีรีส์หรือว่าเคยผ่านตากันมาบ้างเนี่ย เราจะรู้จักกับ Spartacus ในฐานะที่ เป็นตัวละครตัวละครหนึ่งนะที่เข้าไปต่อสู้กับ อำนาจเรียกว่าอะไรดี เป็นผู้นำทาสนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราต้องคิดย้อนไปถึงจักรวรรดิโรมันนะฮะ ซึ่งจักรวรรดิโรมันเนี่ย อยู่ห่างจากเราย้อนหลังไปประมาณ สองพัน กว่าปีนะครับ ยุคเดียว ใกล้เคียงนะฮะ เรียกว่าใกล้เคียงกับ พระพุทธเจ้าแล้วก็พระเยซูนะฮะ ทีนี้ในส่วนของ Spartacus เองนะครับ เขาเป็นใครนะฮะ เขามาทำอะไรนะฮะ ที่ ถึงจะไปสู้กับโรมนะฮะ แล้วทำไมเวลาที่เราดูหนังพวกแบบ Gladiator คือนักรบในในโคลอสเซียมนะฮะ หรือว่านักต่อสู้พวก คนที่เป็นนักสู้ในในจักรวรรดิโรมเนี่ย จะต้องมี Spartacus โผล่ขึ้นมาด้วยเสมอๆนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า ตัวของ Spartacus เองนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย Spartacus เคยเป็นทาสอยู่นะครับ เป็นทาสที่ อยู่ในค่ายฝึกของ Gladiator นะครับ อยู่ในเมืองทาง ตอนใต้ของอิตาลีปัจจุบันก็คือเมืองคาปัวนะฮะ เมื่อ ตัวของ Spartacus เองเนี่ยนะครับ ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยจริงๆแล้ว เป็นเป็นทาสก็ถูกกดขี่เยอะอยู่แล้วนะฮะ ยิ่งตัวเองเป็น fighter หรือว่าเป็น Gladiator เนี่ย ก็ต้องเอาตัวรอดด้วยการสู้ ในสังเวียนโคลอสเซียม หรือในสังเวียนต่างๆ ในเมื่อสู้อยู่แล้วเนี่ย ก็เลยร่วมมือกันกับเพื่อนนะครับ ในการที่จะปลดแอกตัวเองแล้วก็ พา ทาสคนอื่นเนี่ยออกมานะครับ คือพูดง่ายๆว่าตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมากองกำลังหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต่อสู้กับนายทาสนะครับ จนสามารถที่จะ รบและได้อิสรภาพในที่สุด แต่เรื่องของ Spartacus ถ้าเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ ก็คือ Spartacus ก็จะได้รับการยกย่องแหละว่า โอ้เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะฮะ เป็นนักสู้ที่ นำอิสรภาพมาให้กับทาสนะครับในกรุงโรมนะครับ หรือว่าในจักรวรรดิโรมันนะฮะ ประเด็นก็คือว่า จักรวรรดิโรมัน ไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยและปล่อยให้ Spartacus กับผองเพื่อนเนี่ยลอยนวลไปเฉยๆได้ ลองคิดดูนะครับ จักรวรรดิโรมเมื่อ สองพัน ปีก่อนนะฮะ เป็นจักรวรรดิที่ ยิ่งใหญ่มาก และก็มีทาสนะครับอยู่ทั่วจักรวรรดินะฮะไม่ว่าจะเป็นการไว้ใช้งานนะครับ เอาไว้ดูเล่นหรือว่าเอาไว้เป็นนักรบกลาดิเอเตอร์อย่าง Spartacus ถ้าปล่อยให้ Spartacus กบฏได้ ทาสคนอื่นๆก็จะกบฏตาม ดังนั้นจักรวรรดิโรมก็จะเผชิญกับความยุ่งเหยิงนะครับ โรมนะฮะผู้ปกครองโรมสมัยนั้นเลยทุ่ม นะฮะกำลังทุ่มทรัพยากรทางทหารเพื่อไปตามล่ากลุ่มของ Spartacus นะฮะ Spartacus เองก็พยายามที่จะเรียกว่าเป็นสู้ไปถอยไปนะฮะจนถอยถอยไปเรื่อยๆจนไปถึงสมรภูมิแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่ง แถบนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าแถบเซอร์เนเชีย ทำให้ สมรภูมิแห่งนี้ฮะ มีชื่อเรียกกันตามประวัติศาสตร์ของการรบครั้งนี้ว่า The Battle of Cernasia ซึ่งสมรภูมิแห่งนี้มันเป็นการสู้กันระหว่าง ทาสนะครับที่นำโดย Spartacus หรือว่านักสู้แกลดิเอเตอร์ ที่มีกำลังน้อยนิด สู้กับ ทหารโรมันนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราดูตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าทหารโรมันเนี่ย สรรพกำลังพร้อมมีการฝึกฝนมาอย่างดีนะฮะ แต่ยุทธวิธีของ Spartacus ที่นำทัพทาสสู้กับกองทัพโรมันเนี่ย สุดท้ายแล้วแม้จะยันยังไงนะครับก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะกองทัพโรมันได้ นะฮะ ผู้นำกองทัพโรมันที่ไปสู้กับ Spartacus ที่สมรภูมิเซอร์เนเชียนะฮะและสามารถที่จะบดขยี้กองทัพของ Spartacus ได้ก็คือนายพลแครสซุส นายพลแครสซุสเนี่ย มีเรื่องเล่ากันว่ามีสมญาว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมคนหนึ่ง นะฮะ ซึ่งกองกำลังของ Spartacus เนี่ยเมื่อเสียเปรียบนายพลแคสซุสแล้วเนี่ยนายพลแคสซุสก็รุกรุกต่อไปจน Spartacus นะฮะ ต้องหนี โดยใช้ เรือของโจรสลัด Spartacus ก็ไปดีลกับโจรสลัดว่าเฮ้ยเอาเรือมาหน่อยนะครับให้มารับหน่อยนะฮะ ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย Spartacus นะครับ เมื่อสู้แล้วก็รอรอแล้วรอเล่าปรากฏว่าโจรสลัดเบี้ยวไม่มานะครับพอไม่มารับ ก็ไม่สามารถที่จะหนีต่อไปได้นะครับทำให้สุดท้ายแล้วนะฮะ Spartacus ก็พ่ายแพ้ลงนะครับ ต่อ กองทัพของแครสซัสอ่าคราซุสนะครับ นายพลคราซุสเองเนี่ยใช้วิธีการที่ ค่อยๆโจมตี แต่ ไม่ได้โจมตีทีเดียวทั้งหมดนะครับ เมื่อโจมตีแล้วกองกำลังของ Spartacus เองน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ก็ใช้วิธีการปิดล้อม ทำให้ขาดน้ำขาดอาหาร จนกองทัพทาสของ Spartacus เองเหนื่อยล้านะฮะ ถึงขนาดที่ว่า Spartacus ต้องฆ่าม้าของตัวเองนะฮะ เพื่อพยุงชีวิตไว้ ในวาระสุดท้าย เมื่อคราสซุสสั่งโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ ทหาร Spartacus ตายเกือบหมด แต่ไม่มีใครพบเห็นร่างของ Spartacus เลย ซึ่ง มีสองข้อสันนิษฐานในประวัติศาสตร์ ข้อสันนิษฐานแรกคือตามประวัติศาสตร์ว่ากันว่า Spartacus หนีไปได้ แต่อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งคือ ทหารของ Spartacus นั้น และตัว Spartacus เอง ถูกจับไปและลงโทษขั้นรุนแรงที่สุด ของจักรวรรดิโรมที่จะลงโทษได้นั่นก็คือ การประหารชีวิตแบบตรึงไม้กางเขน ที่เป็นที่นิยมกัน อย่างไรก็ตามนะครับ แม้สมรภูมิของ Spartacus เองเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ สมรภูมินี้ก็ทำให้ชื่อเสียงของการกบฏของกลุ่มสปาร์ตาคัสเนี่ย เลื่องลือและยังอยู่ในประวัติศาสตร์ จนเป็นเรื่องราว ที่มาสอนใจเราได้เป็นอย่างดีครับ และพบกับ History Book Plus เอ ไอ ใน episode หน้านะครับสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ